พบกันกับวันพุธกลางสัปดาห์วันที่ 13 สิงหาคม 2568 วันนี้เป็นวันแรม4ค่ำเดือน 9 ตามฤกษ์ไทยนะครับ เราถือว่าเป็นวันจม มีดิถีมหาสิทธิโชคในวัน แล้วก็มีดิถีเรียงหมอนด้วย เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะใช้ฤกษ์ยามในวันนี้นะครับ สอบถามผู้รู้ให้แน่ชัด ดูตามดวงฤกษ์ยามของคุณ แล้วค่อยนำไปใช้นะครับ ความสำคัญในวันนี้ เราถือว่าเป็นวันคนถนัดซ้ายสากลครับ พลังงานแห่งสี สีส่งเสริมดวง ส่งเสริมชีวิต ปลดล็อกชีวิตตามสูตรของหมอมดปลดล็อกวันนี้ได้แก่ สีเหลือง สีน้ำเงิน หรือสีฟ้า และสีขาว ส่วนสีที่จะไปทำให้ชีวิตคุณยากขึ้น ไปเรียกสิ่งที่ไม่ดีมาสู่ดวงของคุณวันนี้ได้แก่ สีเงิน หรือสีเทา สีเขียว สีทอง หรือสีน้ำตาลครับ สำหรับใครที่ต้องใส่ยูนิฟอร์ม หรือมียูนิฟอร์มที่เป็นสีในวันนั้นๆที่ไม่มงคล วิธีการแก้ไม่ยากและไม่ต้องลำบากใจไปครับ ให้คุณนำสีมงคลในวันนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้ากาก โทรศัพท์ กระเป๋า หรือแม้กระทั่งเครื่องประดับต่างๆ และการดื่มกิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดื่มน้ำสีประจำวัน นั่นก็ช่วยได้นะครับ คุณใช้ตัวอย่างตัวเลือกกลุ่มเหล่านี้ แค่นั้นคุณก็จะเพิ่มโชคดีให้กับตัวคุณได้ละครับ